สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูต้มยำตีนไก่ ต้มยำตีนไก่เปื่อยๆนะคะ แซ่บๆค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆอวบๆใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ซื้อมาจากในห้างเนาะ นำมาตัดเล็บค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็นำน้ำเปล่าสะอาดมาใส่ให้ท่วมเลย เดี๋ยวเราจะต้มตีนไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ จากนั้นค่ะก็นำไปตั้งเตาต้มได้เลย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบส่วนผสมนะคะ จะมีหอมแดง มีกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกแห้ง นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาคั่ว เราไม่คั่วพร้อมกันเนาะ เพราะว่าหอมแดงกับกระเทียมนะสุกยาก พริกจะสุกง่าย จะคั่วหอมกับกระเทียมให้เขาสุกส่งกลิ่นหอมก่อนค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พริกเนี่ยพอโดนความร้อนเขาจะสุกง่ายมากๆ ถ้าเราไปคั่วพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวพริกจะไหม้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอสุกแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วเนาะ กลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะ นำมาใส่ครกตำได้เลยนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดนะ เราตำแค่พอหยาบๆค่ะ ค่ะ ก็จะมีเครื่องต้มยำค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เมื่อไก่ที่เราต้มไว้สักพักหนึ่งเปื่อยแล้วนะคะ ให้เราใส่เครื่องต้มยำลงไป มะขามเปียกค่ะ นี่ใส่ไปก้อนหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้มมะขามเปียกให้เขาเปื่อยนะคะ พอมะขามเปียกเปื่อยเนี่ยเราก็ตักออกมาใส่ถ้วยข้างนอกค่ะ น้ำก็ใช้น้ำที่เราต้มไก่นี่แหละนะคะ เราจะนำมาคั้นน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ พอเปื่อยอย่างเงี้ยสามารถคั้นน้ำได้ง่ายๆนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ แล้วก็จะเป็นผงชูรสนะคะ น้ำปลา ค่ะในส่วนรสชาติเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการชิมรสชาติเพิ่มเนาะใส่น้ำตาลนิดหน่อยลงไปด้วยก็ได้นะคะใครชอบแต่แค่เลไม่ได้ใส่นะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่พริกที่เราตำไว้เมื่อครู่ลงไปพอเราใส่พริกเนี่ยจะทำให้ต้มยำของเรามีความน่าทานสีสันเนี่ยดูจี๊ดจ๊าดมากขึ้นค่ะ น้ำอันนี้เดี๋ยวตักเป็นน้ำล้างครกนะคะล้างครกเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะตักน้ำล้างครกมาใส่ น้ำมะขามเปียกที่เราคั้นไว้ค่ะพอใส่ทุกอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองคนผสมแล้วก็ชิมรสชาตินะคะสุดท้ายก่อนจะยกลงใส่ผักชีฝรั่งเพิ่มความหอมค่ะแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะใส่ผักชีฝรั่งลงไปเนี่ยไม่ต้องเคี่ยวแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะต้มยำตีนไก่หรือว่าต้มยำขาไก่เปื่อยๆนุ่มๆนะคะน่าทานมากๆเลยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูโปรดของที่บ้านเลยนะคะ <laughs> ทำหม้อใหญ่ขนาดนี้วันเดียวก็หมดค่ะเพื่อนๆไม่เหลือค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ